สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ลุงยง จะพาพี่น้องไปใส่เบ็ดได้บ่เนี่ยสิพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องใส่เบ็ดใส่เบ็ดปลาปลากดพี่น้องไปพี่น้องโอ้กกตาลพี่น้องเอ้ยกกตาลยังงามสิไปกับอัน ป๋ายันได้มื้อนี้ พี่น้องกำลังสิไปไป ไปบัดนี้
<laughs> ให้กับไป
เป็นคนละครับ ป๋ายันนี่เพิ่นสิพาไปใส่อันเบ็ดปลากดพี่น้อง ขี่มอไซค์ไปได้พี่น้อง ขี่ไปหมองใส่เบ็ดเด้อ ตาดงามงามพี่น้อง ตาดงามงามเด็ด อันลุงยงอัน ไปใส่เบ็ดน้ำเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นเป็นนักล่าปลากดเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นใส่เปียกปลากด ใกล้สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ห้างก็บ่ดีพี่น้อง ห้างก็บ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะทาง
สิฮอดแล้ว
สิฮอดแล้วขี่มอไซค์ไป กับป๋ายันนี่ล่ะ มาลงท่ามใส่ได้ท่ามพี่น้อง
เสียวเสียว
ท่ามเสียว โอ้
ฮอดแล้ว
ฮอดแล้ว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  โอ้เอาเอาเอา เอา ฮอดหมองไส้ดอกกะฮอดหมองไส้ดอกกะสิอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยบาดนะ กะสิ เตรียมอุปกรณ์ลงไป เอาพี่น้องจังน้อยจังอันเบิ่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ